<laughs> ฮัลโหล สวัสดีคุณลูกเพจ สวัสดีจ้าคุณลูกเพจจ้า ยางแตกไง ยางแตก number one ไงคะคุณลูกเพจค่ะดูเจ้าเบิง
ต้องจับรถก่อน
<laughs>
ต้องจับรถก่อน
พี่เข้ามาช่วยแล้วนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือไปทำภารกิจแห่งความหวังที่จังหวัดปราจีนบุรีมานะจ๊ะ เจ้าเอ๋ยกำลังสิมุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานครอยู่เส้นถนนฉะเชิงเทรา
กระบิน
กบินใช่ไหมฉะเชิงเทรากบินนะฮะ เสียงดัง ตับ นิ่งกันอยู่สักพักมองหน้ากันอยู่ในรถเสียงอีหยังวะ <laughs> ป้าพี่เมย์มองกระจกข้างฝั่งซ้ายมองไปตามเสียงอ้าวอีเต้ยเอ้ยยางแตกพะนะ มิดซีรีลูกเพจ มิดเลยมิดถนนเลยค่ะ เอ็นดู <laughs> เดี๋ยวพี่เมย์ถือแป๊บนึงใส่แมส ขอใส่แมสแป๊บ ตอนนี้พี่เขายกรถขึ้นแล้วนะคะ โทรเรียกช่างค่ะพี่เขาอยู่ห่างจากเราตรงนี้ประมาณ5 กิโล ปราจีนบุรีใช่เช่นก็ไอเส้น วิ่งออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละตรงนี้เป็นเส้น ฉะเชิงเทรากบินบุรีนะคะ แถวบ้านเลยอิหลีบอ เดี๋ยวก่อน ลูกเพจ ฉันรถยางแตกนะเจ้าสิมาถามหาเลขทะเบียนอีหยังเอาซองเอา
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่
<laughs>
ไม่ใช่ถ้ามาเปลี่ยน
โชคดีรถไม่เสียหลักใช่ใช่ใช่ รถใหญ่มันไม่แกว่งเลยอ่ะแล้วก็รีบพอรู้ปั๊บว่ายางแตกก็ รีบจอดข้างทางเลยนะครับ ปลอดภัยทุกคนดีปลอดภัยทุกคนดี ทำไมอ่ะฉันสวยขนาดนี้ทำไมรถฉันถึงยางแตก
ก็เดี๋ยว
ลูกชายชื่อบัวขาว รถคู่ภารกิจแห่งความหวังแห่งปาฏิหาริย์ของอีเต้ยอีจัน อุ้ยแม่ไหลลื่น
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใส่ล้อเขาให้ก่อนแล้วก็วิ่งไปที่อู่พี่เขาข้างหน้านี้เดี๋ยวเขาจะหายางให้
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
เพื่อที่จะเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนอีกทีหนึ่งเปลี่ยนเป็นยางใหม่
ใช่ ใช่ จะมียางเปลี่ยนให้หรือเปล่าไม่รู้พี่เขาบอก
เดินทางปลอดเอา ขอยางพี่เขากลับกรุงเทพเลยได้ไหม
แล้วพี่เขาถามว่าจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> มาลูกชายฟันหล่อแล้วล่าสุด
คนหล่ออยู่ข้างหลัง
ดูเอาไปขึ้นอุทยานมาคุณลูกเพจ ตูดแหว่ง สู้ๆด้วยนางเต้ยขอบคุณจ้าพี่ ถูกใจเจ้าฉันยางแตกจะมาถูกใจทำไม ไม่น่ารักเลย เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เองเอ้าทำไมไม่แวะช่วยหนูอ่ะ ไม่เห็นรถปาเจโร่ของหนูหรอ อีเต้ยอีจันเสื้อแดงกันเป็นกลุ่มเลย พี่หนูพิมพ์ทำไมไม่แวะช่วยหนู สวัสดีจ้าพี่วัฒนารถอีเต้ยอีจันยางแตกจะไปทำภารกิจแห่งความหวังมาที่ปราจีนบุรี ขากลับวิ่งเข้าเส้นกรุงเทพนะครับอยู่ที่ถนนฉะเชิงเทรากบินบุรี รถยางแตกพี่ประหยัดขอให้ทุกคนปลอดภัยว่ะขอบคุณจ้า มันเป็นตรงรอยที่เราปะตรงนั้นปะ
ไม่น่าจะไปเหยียบแก้มไปเหยียบอะไรมา
อ๋อ โอ้ อันนี้พี่เขาเอายางของเขามาเปลี่ยนให้ก่อนนะฮะ พระอาทิตย์ก็อัสดงแล้วค่ะคุณลูกเพจขา หมดวันไปด้วย หลายเหตุการณ์จริงๆวันนี้
ไปรามอินทราค่ะจากออฟฟิศ
ส่งกำลังใจมาให้คอยแน่สงสัยอยากได้ใหม่พะนะ สู้ๆพี่เต้ยอยากดูคลิป คลิปนะครับคลิปอีเต้ยอีจันจะมีทุกๆสุดสัปดาห์นะครับลูกเพจศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะเปิดเคสให้ดูก่อนถ้าสุดสัปดาห์นี้จะเป็นคลิปอะไร เราก็จะเปิดเรื่องให้ดูก่อน1 2 3 4เรื่องมันจะเริ่มต้นประมาณไหนหรือว่าเป็นเคสของใครอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ยางอะไหล่รถของรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะ ส่งกำลังใจไปให้นะขอบคุณมากจ้าพี่บี ดูสิลูกเพจถ้าฉันมาคนเดียวถ้าอีเต้ยมาคนเดียวก็ต้องมานั่งเปลี่ยนยางแบบเนี้ยคิดสภาพอีเต้ยนั่งเปลี่ยนยางอยู่คนเดียวอะ ตายตาย ตอนนี้อยู่ พี่เต้ยตัวหนักโอ้ยสู่ ถ้าตัวบางขนาดนี้จะบอกตัวหนักนะ น้ำหนัก
ไปอู่พี่เขา
22 นะ ไปอยู่พี่เขาเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะรถวิ่งต่อไปได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไป เปลี่ยนคลิปก่อนอุ๊ยไม่ได้สิฉันจะไลฟ์สดในนี้ไม่ได้เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ลูกเพจอยู่ มีเซอร์ไพรส์ลูกเพจอยู่ในนี้ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะวิ่งต่อได้ละเดี๋ยวไปเปลี่ยนยางต่อที่อู่เขาอีกทีอันนี้เขาใส่ยางสำรองของอู่เขาให้อยู่นะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะจ๊ะ ไปแล้วเต้ยจะไปเปลี่ยนยางแล้วก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรวิ่งเข้ากับกรุงเทพต่อแล้วนะครับเย่ๆช่างมาแล้วโอเคขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะเดี๋ยวเต้ยไปเปลี่ยนยางต่อละแล้วจะกลับกรุงเทพละเด้อ คลิปมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะแล้วก็เพจอีเต้ยอีจันก็มีโพสต์ให้เรื่อยๆนะคะโพสต์เปิดเรื่องโพสต์เปิดเคสอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคลิปลงนะครับก็รอติดตามอีเต้ยอีจันด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย โอ้